ขอแนะนำอาคารพาณิชย์ทำเลทองเหมาะสำหรับทำโกดังและคลังสินค้า ชั้น 1 เป็นพื้นที่โล่ง หน้ากว้าง 5.8 เมตร ห้องหัวมุม ประตูเข้าออกได้2ทาง สะดวกสบายมาก พื้นที่ด้านหลังต่อเติมปูกระเบื้องเทปูนพร้อมหลังคาก่อผนังเรียบร้อย สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นลอย พื้นไม้ปาเก้ กั้นห้องโดยไม้สักทอง สามารถใช้เป็นสำนักงานหรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็ได้ ภาพที่เห็นจะเป็นภาพชั้น 2 ค่ะ กั้นแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน ด้วยวัสดุไม้สักทอง ทั้งพื้นและผนัง ในชั้น 2 เช่นเดียวกัน ก็จะมีห้องโถงใหญ่ พื้นที่กว้าง สำหรับชั้นนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำและอ่างอาบน้ำพร้อมใช้งานค่ะ ส่วนนี้เป็นดาดฟ้าปูกระเบื้อง ก่อผนังทำหลังคา และมีตะข่ายป้องกันนกค่ะ ส่วนบันไดและราวบันไดของเราใช้วัสดุทั้งหมดเป็นไม้สักทองแท้ค่ะ มั่นคงแข็งแรงไม่มีปลวก ขอบคุณที่รับชม สนใจชมบ้านหลังนี้ ติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ